อ่ะทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับหน้าตา ตะหลิวส้อมนะครับ แล้วมันทำอย่างนี้ได้ครับคุณ สุดยอดอะ คุณได้ที่คีบแล้วครับ จับถือเนี่ย รู้สึกว่าเป็นของคุณภาพนะครับ แล้วมีราคาแน่ๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมต้น WAYTOGO ครับ และวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับ กับช่วงรีวิวของแคมป์ที่น่าสนใจกัน Captain Stag Multi Tool สี่ นะครับ แล้วก็ได้เจ้านี้มาพอดีนะครับ ก็เลยถือโอกาส เดี๋ยวเราจะทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ unbox ไปพร้อมกันแล้วก็ดูว่าวัสดุ multifunction ที่ว่าเนี่ยมันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ เราไปดูกันเลย จะมาเริ่มกันเลยนะครับ การรีวิวเจ้า บี บี คิว Multi Tool สี่ นะครับ จากแบรนด์ Captain Stag นะครับ เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับ ภาพประกอบมาครับ เราเริ่ม unbox กัน เปิดกล่องเข้ามาเราก็จะเจอกับซองผ้านะครับ ความค่อนข้างที่จะ หนาใช้ได้เลยนะครับคุณ รู้สึกจะเป็นที่เกี่ยวเข็มขัดนะครับ หรือว่าห้อย กับตามตะขอแขวนอะไรเงี้ยนะครับ อ่า อันนี้ผมเดาเอา จากนั้นเราเปิดเข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอกับเจ้า พระเอกของเรานะครับ กับเจ้า บี บี คิว Multi Tool สี่ นะครับ เป็นยังไง แกะถุงพลาสติกออกมา สัมผัสที่ได้นะครับ มันมีความแน่นหนา มีความแน่นหนา แล้วก็รู้สึกได้ว่ามันมันหนักนะครับ แล้วก็เรื่องของการเก็บขอบงานไม้นะครับ รวมถึง การเลเซอร์ยี่ห้อโลโก้ตรงนี้ของเขานะครับ ปุ่มต่างๆ มันรู้สึกได้ว่ามันเป็นของที่คุณภาพ ของคุณภาพเลยนะครับ สมราคาหรือเปล่า อ่ะ ราคาของเขานะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ หน้าตาเจ้านี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีที่เราใช้นะครับก็คือเราเริ่มจากเราปลดตะขอตรงนี้ออกมา อ่ะ เราก็จะแยกมาได้สองอัน โอเค ด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ตะหลิว ใช้ผัดนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของส้อมนะครับ หรือว่าใช้จิ้ม นะครับ อ่า ก็คือฟังก์ชันที่หนึ่ง ฟังก์ชันที่สองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่ เราใช้เนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับได้อีก นี่นะครับ เราสามารถปรับขนาดให้มันยาวขึ้นได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็น นี่เลย คุณดูความ แตกต่างกันนะครับ เมื่อเราปรับขนาดแล้วนะครับ ระหว่างที่ก่อนปรับและหลังปรับนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตทำเป็นลักษณะของ แบบสั้นก่อนนะครับ อ่า อีกฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชันที่สามนะครับ ก็คือในส่วนของการเปิดฝาขวดนะครับ เราสามารถใช้ตัวเนี้ย ในการงัดได้เลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นฟังก์ชันที่สามแล้วนะคุณ ตะหลิว ส้อมนะครับ หรือว่าที่จิ้มเนี่ยแหละ อ่า ที่เปิดฝาขวดนะครับ สามแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะไปกันที่ฟังก์ชันที่สี่ ฟังก์ชันที่สี่ครับ ดูนะครับ แบบนี้ใช้ผัดได้ แล้วมันทำอย่างนี้ได้ครับคุณ สุดยอดอะ เฮ้ย คุณได้ที่คีบแล้วครับ นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันที่สี่นะครับ ของเจ้า Captain Stag ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่า feel การสัมผัสนะครับ ความรู้สึกต่างๆเนี่ย จับถือเนี่ย รู้สึกว่าเป็นของคุณภาพนะครับ แล้วมีราคาแน่ๆนะครับ ก็ถ้าใครมีงบนะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายเรื่องว่าต้องเอาราคา พันสี่ร้อย กว่าบาทเนี่ยมาซื้อของแบบนี้เนี่ย ผมแนะนำนะ เพราะว่าคุณดูเรื่องการจัดเก็บนะครับ มันค่อนข้างที่จะดี และในเรื่องของตัววัสดุนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่พูดถึงเนี่ย ก็คงจะไม่ได้แล้วครับ กับเจ้าตัววัสดุสีเงินเนี่ยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ย ก็นี่เห็นไหมครับคุณ ระยิบระยับ มันคือสแตนเลสอย่างดีแล้วครับ ค่อนข้างที่จะมีความหนานะครับ แล้วก็เอา feeling แล้วกัน ความรู้สึกผม ผมไม่รู้นะว่ามันเกรดอะไร แต่มันมีความกึ่งเงากึ่งด้าน ซึ่งก็คือการปัด ปัดด้านนั่นแหละ เล็กๆ แล้วก็มี hairline นะครับ ความรู้สึกที่ได้คือแข็งแรง เหนียว ดูแพงนะครับ อ่ะ ผมให้คำจำกัดความแบบนี้แล้วกัน ส่วนตรงนี้ก็ไม่ใช่พลาสติกลายไม้นะครับ มันคือไม้จริงๆนะครับ มันให้ feeling การสัมผัสเนี่ย ดีอ่ะ ผมจะเปรียบยังไงดีอ่ะ ไม้ก็คือไม้ เหล็กก็คือเหล็ก สแตนเลสก็คือสแตนเลส อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเรียวนะครับ รู้สึกแพงนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ บอกอีกที ราคานะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ อย่างผมก็ซื้อจาก อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ไม่ได้มีใครสปอนเซอร์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราก็จะนำเจ้าเนี่ยไปลอง test ในการปิ้งย่างบาร์บีคิวดูนะครับ ว่ามันใช้งานเนี่ย จริงๆแล้วดีแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ของช่อง WAYTOGO ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมีของดีๆอะไรมารีวิวเพื่อนๆอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ